ครับนี่ขอบคุณใครขอบคุณนะบูมที่ส่งโอ้ไมเกี๊ยวมาให้เราสองคนนะคะต้องบอกว่าจริงๆเลสเนี่ยพอเริ่มกินข้าวได้ตอนช่วง 6-7 เดือนก็โตมากับโอ้ไมเกี๊ยวนี่แหละคืออร่อยอร่อยแบบนี่คุณราดน้ำจิ้มไปอย่างนี้เลยนะ very good แล้วดูเกี๊ยวเขาเอาจริงๆคือคำชิ้นเดียวอ่ะคืออยู่เลย แต่ว่าถ้าคุณกินชิ้นเดียวบอกเลยว่ามันไม่พอเพราะคุณจะหยุดไม่อยู่เพราะมันอร่อยแบบ very good มาก อร่อยมาก อร่อยมากอันนี้เกี๊ยวของใครนะ
ฟัง
น้าอะไรนะ
น้ำบู
น้าบูมที่อะไรนะอังอะไรนะ
น้ำบู
อังอะไรนะ
น้ำบู
อังสุมารินไม่ใช่น้าบูมอังกอร์ชื่อเล่นเล่อะไรเล่อะไร เล่อะไร
ลำคอ
เล่เหลี่ยมเล่อะไรนะ
มาแล้ว
เล่เหลี่ยมอันนั้นคือพี่บูมมีน้าบูมมีเล่เหลี่ยมไม่ใช่เล่พันประการไงน้าบูมสุภาพรขอบคุณมากอร่อยมากอยากให้ทุกคนได้สั่งจริงโอ้ my เกี๊ยว แล้วดูกุ้ง คือแบบจุกจุก คุณอร่อยจริงไม่รู้จะพูดยังไงแต่คือ I love โอ้ my เกี๊ยว สั่งเลยนะคะของเพื่อนดิฉันเองที่หน้าตาสวย เหมือนแพทแต่น้อยกว่าแพทหน่อยอะจ้ะ เธอพูด I love I love แต่แม่ป้อนแต่แม่ป้อนแม่ขอกินก่อน very good ไปค่ะ ครับนี่ขอบคุณใครขอบคุณนะบูมที่ส่งโอ้ไมเกี๊ยวมาให้เราสองคนนะคะต้องบอกว่าจริงๆเลสเนี่ยพอเริ่มกินข้าวได้ตอนช่วง 6-7 เดือนก็โตมากับโอ้ไมเกี๊ยวนี่แหละคืออร่อยอร่อยแบบนี่คุณราดน้ำจิ้มไปอย่างนี้เลยนะ very good แล้วดูเกี๊ยวเขาเอาจริงๆคือคำชิ้นเดียวอ่ะคืออยู่เลย แต่ว่าถ้าคุณกินชิ้นเดียวบอกเลยว่ามันไม่พอเพราะคุณจะหยุดไม่อยู่เพราะมันอร่อยแบบ very good มาก อร่อยมาก อร่อยมากอันนี้เกี๊ยวของใครนะ
ฟัง
น้าอะไรนะ
น้ำบู
น้าบูมที่อะไรนะอังอะไรนะ
น้ำบู
อังอะไรนะ
น้ำบู
อังสุมารินไม่ใช่น้าบูมอังกอร์ชื่อเล่นเล่อะไรเล่อะไร เล่อะไร
ลำคอ
เล่เหลี่ยมเล่อะไรนะ
มาแล้ว
เล่เหลี่ยมอันนั้นคือพี่บูมมีน้าบูมมีเล่เหลี่ยมไม่ใช่เล่พันประการไงน้าบูมสุภาพรขอบคุณมากอร่อยมากอยากให้ทุกคนได้สั่งจริงโอ้ my เกี๊ยว แล้วดูกุ้ง คือแบบจุกจุก คุณอร่อยจริงไม่รู้จะพูดยังไงแต่คือ I love โอ้ my เกี๊ยว สั่งเลยนะคะของเพื่อนดิฉันเองที่หน้าตาสวย เหมือนแพทแต่น้อยกว่าแพทหน่อยอะจ้ะ เธอพูด I love I love เดี๋ยวแม่ป้อนเดี๋ยวแม่ป้อนแม่ขอกินก่อน เลยพูด ไปค่ะ